หนึ่ง สอง สาม
Weapon clear.
Weapon
ทั้งประเทศนะครับ ให้
แถวตรง เคารพรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดน่านตรงหน้าญาติ กระผม ร้อยตำรวจเอกนพดลน้ำพึ่งรองสารวัตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดน่าน นำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดน่าน มาที่รวมพล เพื่อ เข้ารับการฝึกอบรมครูฝึกครูคอสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสืบสวนและจราจรในสถานีตำรวจ ยอดจำนวน70นายครับ
การฝึกอบรมในวันนี้ และนโยบายตรได้ดำเนินการฝึกอบรม ครูฝึกทักษะยิงปืนในโครงการฝึกยิงปืน ให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันปราบปรามสืบสวนและจราจรในสถานีตำรวจ
สอนให้เป็น นะครับเพื่อความปลอดภัยของตำรวจเองและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ยืนยัน นะครับเพื่อที่จะทำให้มีตำรวจทุกคนมีประสิทธิภาพ เมื่อท่านฝึกไปแล้วนะครับนโยบายของตร ในปีนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะให้ตำรวจทุกนาย ใช้ปืนและกระสุนปืนจริงในการซ้อมยิงที่สนามยิงปืน ในการดำเนินการฝึกอบรมในครั้งนี้และหวังว่าการฝึกอบรมครั้งนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านและพี่น้องประชาชน มี สามารถไปก่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและตัวของข้าราชการตำรวจเป็นอย่างดีนะครับขออนุญาตเปิดการ ฝึกอบรมณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
5 นัด 1 บรรจุ
ปัง 2 3 4 5 ตรวจอาวุธ
Weapon clear.
คือผมเนี่ย แม้แต่กำปืนยังจะบอกให้เป็นเลย นะครับ แต่พอได้เข้ามาวันนี้ นะครับ ก็หัน แทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็ท่าทางอย่างต่างๆ มาปรับใหม่ นะครับ ก็รู้สึกว่า มีความมั่นใจขึ้นนะครับ ในการต่อยอดที่จะเอาไป สอนให้กับตำรวจที่อยู่ในโรงพัก นะครับ ซึ่งนโยบายของนายเปิ่นคือ ทำเป็นทุกคน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ประสบการณ์แหมแบบหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของการใช้อาวุธ นะครับ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นการแข่งขันแข่งกับเวลา แต่ในส่วนตัวแล้วผม ได้เทคนิคอย่างต่างๆขึ้นมาเยอะ